สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วนะครับสำหรับราคายางก็หยุดไปหลายวันนั่นเองครับวันนี้กลับมาเปิดตลาดแล้ววันนี้มารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 18 เมษายน 2566 อันดับแรกเริ่มมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับราคายางพาราของท้องถิ่นกับราคากลางที่ตรงนี้ราคาจะแตกต่างกันบวกหรือลบก็ราว 3-5 บาทนั่นเองครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% หน้าโรงงานวันนี้กิโลกรัมละ 41.50 บาทสำหรับวันนี้ปรับตัวลดลงมากหน่อยถึง 2.00 บาท นั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 47.28 บาทปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.29 ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 49.53 บาทปรับลดลงเล็กน้อยที่ 0.02 ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 39.40 บาทราคาทรงตัวเหมือนเมื่อวันก่อนนั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ราคา 19.70 บาทราคาก็ยังทรงตัวนะครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 21.67 บาทราคาก็ยังทรงตัวนะครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืน 23.64 บาทราคายังทรงตัวครับและยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 25.75 บาทราคาก็ยังทรงตัวนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยครับ